ใจวัด
I want you seventy kilogram.
อืมไปไง พอ now seventyกิโลกรัม
Yes.
แปะ
Good. 어, 저는 저는 뭐지 좀 이렇게 올라오고 여기 등치랑 이런 게 있으니까 훨씬 더 남자 같고 더 이쁘, 더 몸이 좋 이뻐 보여요.
รู้สึกพอเหมือนมาหนักหนักน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วมันดูล่ำล่ำขึ้นแล้วกามินอะชอบเหมือนผู้ชายเหมือนล่ำล่ำ
เดือนเดียวอะ
อ่า
너무 다리가 막 얇고 이런 걸 안 좋아해요.
โอ้ยอย่าจับผิดตกใจ
อ๋อไม่ชอบผู้ชายที่แบบขาเล็กๆ
가,저는 날, 너무 마른 사람을 안 좋아해요.
ไม่ชอบคนแบบตัวผอมๆอะไรอย่างเงี้ยกามินไม่ชอบ
อ๋อ เดี๋ยวเปิดให้กามินดูร่างร่างเดิมก่อนร่างเดิมตอนผมยาว
เออ มา
เขายิ่งชอบเลยเขาบอกผมเปิดแล้วรู้ป่ะเขาบอกว่าชอบ
날씬할 때 있 어요 날씬할 때 있어 요.
아, very very 일
คิดว่ามันจริงเหรอ
I know, I know.
อ๋อ
찰리, 근데 찰리 는 날 씬한 걸 좋아해요.
คิดว่ามันจริงเหรอ
찰리 척 슬림.
แต่ว่าชาลีชอบเออชาลีชอบผอม
But 어, 어, 근 데 근데 너무 말랐어요. 그러니 까.
แต่มันผอมเกินเวลาผอม
ตอนนั้นคุณเท่าไหร่ที่คุณส่องกระจกอะเท่าไหร่
แปดสิบกว่า
네, 뭐 이미 얼굴이 작고 얼굴
แต่ที่
กามินเห็นหรือยังถามสิ
형 자체 가 이뻐 서
เห็นแล้วบอกชอบ
살이 살이 쪘 다 고 해 도 잘생겼으니 까 걱정하 지 마 세요.
long hair ชาลี long hair บอกว่าดูดูแข็งแรงดูเลยคิดว่ามันจริงเหรอ
อ๋อกามิน กามินบอกว่าเป็นคนหน้าหล่อหน้าเล็กอ้วนขึ้นอีกนิดก็หล่ออยู่ดี
เฮ้ยแต่หน้าตอนนี้คือผมบอกให้เลยว่าแบบมันอีกแบบนึงอ่ะมันคือคือหล่ออีกแบบนึง
นี่
อืม
팔자
ค่ะ
일하자.
ค่ะทำงานค่ะ
พันกับตา
พันจ้า
팔 자.
พันกับตา
반갑다는 nice to meet you고.